ถ้ายิงพ่อได้1ลูกเอาไปเลย
เท่าไหร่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  ฮะ
500นิ่งจริงๆต้องค่อยๆโดนแล้วล่ะ แล้วซิโก้ เอ้
เฮ้ยหนึ่งแล้วเว้ย
ย
เปิดโมงเกมนี้เราเป็นคนไม่ค่อยรีบนะครับ
ขอบคุณ
<laughs> แย่แล้ว
เอาคืน1ลูก
ไป
เอา
เอาเปิดทันเฉยไม่ยิงวะ
อะไรวะเนี่ย
ได้เฉย สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนผม bomzaghi4
ผม Flintzaghi Channel
ตอนนี้เราอยู่กันในช่องของ Flintzaghi Channel นะครับกับลูกชายผมเองนะครับภารกิจของเราครั้งก่อนไม่สำเร็จนะครับเป็นภารกิจที่
ยากครับพ่อ
ยากใช่ไหมยากใช่ไหมเดี๋ยววันนี้คือเดี๋ยวโปรทองมันจะหมดวันพฤหัสนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นภารกิจโบนัสแล้วกันภารกิจที่ง่ายแสนง่ายเหลือเกินนะครับผม
ภารกิจอะไร ก็คือ
บางคนอยากรู้นะว่าไอพี่ค่า team playstyle level เนี่ยต้องทำแบบ100หรือเปล่าทำ90บวกหรือเปล่าถึงจะดีถึงจะเล่นเก่งนะครับผมมันมีผลมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะทำการพิสูจน์ให้ดูนะฮะพร้อมๆกับเป็น challenge ของฟินด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่น team playstyle ที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับ34แค่นี้พอนะฮะนี่คือพยายามทำให้ต่ำที่สุดแล้วนะครับได้34นะครับกับสไตล์ long ball นะครับผมไม่ค่อยมีนักเตะที่มีสไตล์นี้เท่าไหร่นะครับมีก็มีน้อยนะฮะ34แล้วแผนเป็น4-2-4ด้วยเหรอเอาแผนมาจากไหนเนี่ย
ก็แบบพ่อไง
save ไว้เหรอโอเคแต่ว่าฟินจะเล่นเต็มที่เลยนะครับก็คือ team playstyle 100เอาที่ถนัดมาเลยนะเต็ม steam เลยนะครับถ้ายิงพ่อได้1ลูกเอาไปเลย
เท่าไหร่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  อะไร
500 1ลูก500ทอง
ฮะ
1ลูกเอาไป500ทอง
ถ้ายิงได้10 ลูก
ก็เท่าไหร่ล่ะคูณไปสิ
50เฮ้ยประมาณ5,000เอาเฮ้ย
แต่ถ้าพ่อยิงได้ต้องหักล้างกันนะ
ไม่เอา
ต้องหักล้างดิ
ไม่เอา
ไม่เอาต้องหักล้างกัน
โอ้ หัก200ได้ปะล่ะ
ก็ส่วนต่างไงประตูได้เสียถ้าเกิดฟินพ่อสมมุติว่าฟินชนะพ่อ 2-1 ก็ถือว่าเป็นลูกเดียวลูกละ500คูณ500ไปมันง่ายจะตายค่า team playstyle แค่นี้นักเตะมันจะวิ่งมากเดี๋ยวค่อยดูหลายคนไม่เคยเห็นก็เลยทำคลิปนี้ให้ดูไปด้วยในตัวนะครับถ้า
ไม่
team playstyle ยิ่งเยอะนะครับนอกจากนักเตะจะเคลื่อนที่ตามแท็กติกตามสไตล์แล้วนะครับมันก็จะบวกโบนัสด้วยนะบวกโบนัส2 point 3 point นั่นแหละนะคือการบวกโบนัสนะครับแล้วยิ่งน้อยแบบนี้มันจะยิ่งลดลงลดลงแล้วฮะคุณดู34เท่านั้นนะครับใครไม่เคยเห็นเดี๋ยวได้รู้กันนะครับมาจับคู่ความฟิตไม่ต่อให้แล้วนะเอาความฟิตเท่ากันนะครับตอนนี้
โอ
ไม่เอาอันนี้ก็ต่อให้สุดๆแล้วเดี๋ยวฟินจะได้เห็นว่าค่า
้
team playstyle น้อยขนาดนี้
โอ้พ่อหักล้างอ่ะ
มันมีผลแค่ไหนอ่ะกดเข้ามา
กลัวตรงที่พ่อหักล้าง
ก็นี่แหละหักล้างจะยิงได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะเผลออาจจะชนะเป็น10ลูก
ใคร
ฟินอะเฟเชียร์ใครฮะเชียร์ใคร
เชื่อใครโอ
เอาแค่เอา8นาทีแล้วกัน8นาทีgolden
้
goal ไม่ต้องนะครับลูกโทษไม่ต้องนะ extra time ถ้าเสมออันนี้ก็เป็น excellent หมดทั้งคู่นะไม่ต่อให้อันนี้นะเพราะว่า
อย่ามากวนพี่ดิ
แค่ค่าทีมนี่ก็ต่อให้เยอะแล้วเฟยอย่าไปทำลายสมาธิเขายืนเชียร์เฉยๆอย่าทำลายสมาธิอย่าโดนมือเขาอย่าโดนมือ อย่าดุน้องอย่าดุน้องน้องแค่มาอยากมีส่วนร่วมค่าทีม playstyle ฟิน100นะครับของผม34ดูทีมฟินนิดนึงนี่
<laughs> กดแล้ว
มีแฮร์รี่เคนกับเลวานเป็นหน้าคู่โอ้เปิดโมงเกมมิ่งหรือเปล่าเนี่ยเบคแฮมกับคอสติดโอ้แผนอะไรเนี่ยมา100เจอ34ครับยิงได้1ลูกเอาไปเลยลูกละ500
อุ้ยให้ยิงได้แบบ10 ลูกนะ
จะถึงหรือเปล่า
ยิงได้ 100 ลูกไปเปิดแบบ
Well, a very warm welcome to you on
ครับโชว์เลย
มาครับ
this most
โอเค
เขาไม่ค่อยฟัง
pleasantly clear evening. Conditions absolutely
อย่าไปโดนมือเขานะ ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะค่าทีมแบบกันต่ำๆขนาด
beautiful. Perfect for the beautiful game.
นี้นะครับ
Temperatures are kind as well.
ดูที่จะเป็นยังไง
No doubt playing a hand in high
เริ่มเกมครับ
ไปค่อยๆไป
attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
โอ้จากการเล่นดูแล้วน่า จะแพ้
Surely this is the hot ticket
ใจเย็นอย่า เพิ่งถอดใจ
น่ะ
ค่าทีมมันน้อยขนาดนี้
going around in this neck of the woods.
มันมีผลมากนะฟิน
It surely must be.
ไป
ไม่มีผลหรอก
กันไงจับบอล
This place simply a
สนามมา เลย
จะชี้ อะไรอะเฟสตอนนี้ว่ามือ
monument to the game.
พ่อ
So much prestige, so much pride,
อย่าไปยุ่งเขาอย่าไปยุ่งเขาอย่าไปชี้เขาอย่าไปชี้เขา
so much passion
ก็ชี้ไงใค
อย่
รจะชนะ
whenever football is played here.
าไปกวนสมาธิเขาอย่าไปกวนสมาธิเขามาแล้วครับ
เอาเฮ้ยจะบอลทำไมอะครับ
ใจเย็นใจเย็น ไป ค่าทีม34ครับ เล่นได้อยู่ไหมเนี่ยก็เล่นได้อยู่นะแต่ หน้า 4เพราะก็ไม่
Who do you, Jim, see making the difference here?
ถนัดเหมือนกันนะ
Yeah,
กินไม่ได้วะ ขโมย
Harry Kane. He's a deadly finisher,
ลูกละ 500 เอ้ย
Peter, obviously, but he can contribute much more than that
ยัง แล้วนัก เตะกากาทั้งนั้นเลยเนี่ย
for his team. He's got the physical presence to hold the ball up and the
พูดจะ ด่าด่า ทำไมเนี่ย
ไป
awareness to bring pretty much everyone else into play.
เดี๋ยวเปียโล ครับ
His best attributes, however,
กระชากโอ้ โหกระชากหรือ ย่อง
might be his enthusiasm, his energy, because those things become
กระชากหรือย่อง มาแล้ว
เอาหนาไอ้
ลั่น
infectious.
ลิเคนะทำ เสียตลอดเลย
Yeah, the easiest way to make a
ใจเย็นใจเย็น
วิ่งชนบนตลอด
difference is to
เลย
อย่าหัวร้อน
score, so no argument there.
อย่าใจร้อนมันก็ส่งผลมากไหมมันก็ต้องนิ่งจริงๆต้องค่อยๆ
Kane. Passing nice and neat.
โดนแล้วล่ะ แล้วซิโก้
Beckham with the...
เอ้
ไงหนึ่งแล้วเว้ย
ย
เปิดโมงเกมมิ่ง
อ้าวเล่นแผนไหนก็เอามาแผนนั้นเลยอ้าวคอสติดมะมงเหรอ เบคแฮมเปิดคอสติดมงเลย
Well, there's always a chance of being caught like
เป็นไง
โอ้โห
that when you surrender the football.
ตอนแรกยังเปิดให้เคแต่โดนบังก็เลยเปิดคอสติกว่ะ
คุยกันให้เรียบร้อย เปรียบเสมือน นักเตะเพิ่งตื่นนอนแล้วมาเล่นนะฮะ ค่าทีม30นะครับ1ลูกไปแล้วครับ
After 16 minutes is
เบคแฮมเปิด
คอสติกโมง
1ลูกแล้วครับ500แล้วนะ
Deadlock broken. It's 1-0. And that ought to be the
มา
ต้อง
trigger for a really exciting and
ตั้งเป้าหมายสูงๆว่า
เฮ้ยจับยาว
entertaining game from here on.
เอาคืนแล้ว1ลูก
Rafael Varane.
เอามานี่ ลำหน้าปะลำหน้าโอ้โห
เอ้ย
Right that time.
อย่าไปกวนสมาธิเขา
แย่งฟรีตึงๆอะครับ
อย่าไปกวนสมาธิเขาอยู่ใกล้ๆพ่อนี่
ฉันปวดพ่อ
อยู่ใกล้พ่อยกมือขึ้นสูง
โอ้ย
อย่าไปกวนเขาไม่เอาอย่าไปแกล้งเขา อย่าไปแกล้งเขาอย่าไปแกล้งเขา
อะไรอ่ะ อยากเดี๋ยวมันทันนะแต่ว่า
Oh, he's caught him there.
เอ้าทำไมอ่ะฟาว
It's a free kick.
ก็ไม่ดันทำไมอ่ะนนท์นี่มากำลังแอคเทรู้จักซาก้าเปิดโมงไหม
ได้เหรอ
Saka.
นี่เอาขึ้นมา
พ่อโบจำได้เมื่อเช้าพ่อบอกว่าซาก้าหาเท้าซ้ายเอ้ยเท้าขวา
ฮะใครบอกเท้าซ้ายอ่ะ
ก็พ่อ
เฮ้ยเขาบอกเท้าขวา
ก็พ่อไง
ไปได้ไงวะเนี่ยบอกตอนไหน
บอกตอนเช้าถามว่าซาก้าถามเท้าอะไรพ่อบอกว่าเท้าซ้ายไอ้เท้าขวา
ยังไม่พูดเลย
Brazil are really in a position
พูดไม่รู้ตัวไม่รู้
Patience and prudence will serve them best.
มาอีกแล้วครับซาก้า
Time's on their side.
เฮ้ยเฮ้ย
อู้เบคแฮม
ไม่ให้ยิง
อู้ยบอลชันแรก
เกือบโดนลูกที่สองใช่ไหม ยังประคองไปได้อะเพราะให้ไม่ให้โดนยิงเยอะก็พอ
เอาเฮ้ยแย่แล้วเปิดผิด
จับเฮ้ยจับไม่อยู่ไม่อยู่ จับบอลไม่อยู่อีก
Opts to play it back.
เออ
That was vital. And now they can spring out of defense.
ไป วิ่งได้อยู่เนมา เอ้าลูกได้เปรียบนะเนี่ย
With the foul.
เอ้า
ฟาวไง
ลูกได้เปรียบของบราซิลไหมเหรอ
ก็มัน ก็อย่างว่าอยู่ทำไมอาจารย์เป่าหรือบอลมันไกลตัวแล้ว
น่าจะไกลตัวแล้ว
เฟยมาทำลายสมาธิพ่อด้วย
<laughs> เฟย์ทำเลย ไปแล้วจ้า เอ้ากระดือเบคแฮม
หน้าอีกแล้วอะไรวะอาจารย์เป่าอยู่เนี่ย
แต่
อย่ามากวนพ่อ
แต่ว่าควรละไอ้เฟย์
เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเฟย์แข่งกับฟิน
โน
ทำไมอ่ะ
Oh, it's played into the area.
เปิดมงไม่ได้ผลหรอก
Important interception.
วิ่งอ้อมเดเปโล
Kostic.
คอสติดโอ้ย
เอาเฮ้ยไปหาเบคแฮมทำไมอะครับ
ส่งคืน
มันจะแบบให้ตัวที่โหม่งไม่ค่อยเก่งโหม่งอะครับ
And the counter is on.
ไป คืนเอาแล้วครับ
Now it's Romario.
โอ้วิ่งวิ่งหรือเดินไปแล้วครับ
Interesting ball.
ขอตุ้มหน่อย
That's a good
ตุ้ม
อุ้ย super save
อะไร
อุ้ย
วะ
อุ้ย super save
Keeper passes the test.
จริงๆมันก็พอเล่นได้นะ
Sparkling save.
ก็พอเล่นได้นะ
Sparkling.
ตอนนี้โคตรตื่นเต้นเลย
แต่ว่าถ้าแบบ จังหวะแบบวิ่งแข่งหรือจังหวะยิงอะไรเนี่ยค่าพลังเห็นได้ชัดเลยว่าน้อยมาก แต่ว่าการเคลื่อนที่อ่ะพอเล่นได้อยู่ ฟาดลูกนี้
นี่มา
ตุ้ม
โอ้โห
ยิง
ยิงเข้า
อุ้ย
Now a sudden chance to counter.
เชียร์ใครดี
มาแล้ววะครับคอสติดมาแล้ว
เชียร์
Now it's Kostic.
ข้างหน้า
เชียร์ใครดี
แฮร์รี่เคน
เชียร์คนนี้หรือคนนี้
โอ้ย เฮ้ย ขึ้นหน่อยเออ
เฮ้ยไอ้เฟย์
เฮ้ยกวนลูกอย่ากวน
ทำอะไรเนี่ย กุลิต
Climbs up
โอ้โหประตูจับไม่อยู่
เอานี่มาจะเตะโดดทำไมเนี่ย เหี้ยเตะเลียด
เอาสิวรักษ์มาเป็นประตูให้เหรอ
ใช่
Kostic
จะได้ชนะไง
who's made his mark on this game.
คอสติดมาอีกแล้วครับ
รู้จักเขา
ลูกที่สอง ลูกที่สองยังไม่มา
เมื่อกี้จะให้เบคแฮมทำไมให้เอ็มบัปเป้เฉยเอ้ย
ไปแล้ว
Looking for the runner.
เออ
Now it's Del Piero.
ได้แค่ลูกเดียวเองอะแย่แล้ว
Kostic.
โอ้ถ้าเป็นเกมภาคเก่านะถ้าเป็น
Kane.
PES 21นะค่าพลังขนาดนี้
Mbappe.
โอ้ ล้ำหน้า
Mbappe is
ค่าทีมขนาดนี้นี่คือ
ที่พ่อเดินวิ่งร้อยย้อนกลับเลย
เช็คล้ำหน้าเช็คล้ำหน้า
เกือบแล้ว
เป็นจังหวะเช็คล้ำหน้าจังหวะเช็คล้ำหน้า อ้าว
พ่อกด
Oh, he's
เอา
เฮีย
gifted it to the opposition.
มัน จับบอล
อย่า
Neymar.
ทำไม
Neymar!
โอ้
ค่าความทรงกำลัง
Good
ไม่เตะบอล
ครึ่งแรก
effort, and it is right on half-time.
เลยจาน
Well, there we are.
ฮ่าฮ่า
รู้ ว่าทำไมได้ลูกหนึ่ง
Off they go for half-time. The
ทำไม
ดูดิ
breakthrough did indeed come in the first half,
พอเด็กคนเนี้ย เขามากวน
but there has
ไอ้
เดี๋ยว
only been
อย่าไปโทษ
เนี่ย
that one
น้อง
ตอนแรกเขาเอามือแบบ
goal. It is very, very tight.
อย่าไปโทษน้องอย่าไปโทษน้องเอาเต็ม
Well, they definitely won't be happy with that half.
ที่
They seem to lack a bit of
มา
เฟย
ตืดตืด
desire,
อย่าไปกวนเฟยอ
ตืด
ย่าไป
especially going
ตืดตืด
กวนลูก
forward.
ตืดตืด
It wouldn't surprise me to see a change or two.
เฟยไม่กวนเฟย ไม่กวน ไม่กวนไม่กวนค่ะ ไม่กวนนะคะ
เด็กกวนไม่กวนเลย
ไม่เปลี่ยนหลักแผนนะตามนี้เลย อันนี้คือเป็นภารกิจโบนัสภารกิจโบนัส ให้พี่ฟิน
เกมเริ่มครับ
And that's the start of another 45 minutes.
ให้พี่ฟินยิงได้ลูกเดียวอีกเนี่ย ไปแล้วจ้า
And now the breakaway.
โอ้
He is through here.
ไปแล้วจ้าโอ้โห ไม่ทะลุ
There's no getting past him.
อุ้ย
Really well defended.
ดักได้ไงวะน่ะ
Bit of a communication breakdown there, it seems.
กระดักกลับ ดิครับ ไก่ ไป ไกลๆก่อน
And it's played forward. Oh, well played.
ฟินได้ลูกเดียวเอง
That has snuffed out the danger.
นะ นึกว่าจะยิงพ่อสัก10 ลูกกันเนี่ย ไป
Out to the left it goes.
กลัวว่ะ
Oh, that's such a good run. More of
น่ะ
โอ้โยกฟิปแฟบแล้วปั่นโลกนี้ฉลับ
that, please.
โอ้ยเกือบแล้ว
It didn't quite work out, but the shimmy was clever. Very, very clever.
Now it's Lewandowski.
ฮาคิมิ
ไหลมาลูกนี้ทันปะวะ
Little bit through.
เอาไว้ทันเฉย
Can he get onto this?
ได้ไงวะ
Beckham.
เปิดมงมาเลย
ไอ้เฟยอย่าจับ
เปิดมงมาเลย
อย่า
Beckham.
ไอ้เฟย
Header! It's run loose.
เฮ้ยอย่าไปกวนเขา เอาให้โอกาสยิงอีกทีหนึ่งยิงหรือส่งคืน
That could spell trouble.
ไอ้เฟย
ยิงหรือ
ไอ้เฟยจะกลัวทำไม
ก็แค่พี่ฟิน
เกือบไม่เข้าแล้ว
กำลังดูเห็นโทรศัพท์พี่ฟินเนี่ย
เนี่ยจับเยอะ
ก็พี่ฟินกำลังเล่นอยู่
That goal comes comfort.
จับเยอะ
กวนเขาสิ เพราะจะให้เขายิงได้เยอะๆเนี่ยเพราะจะให้เป็น
Speed of thought, efficiency of movement,
ภารกิจโบนัสเนี่ย
ไม่เอา
and certainty of outcome.
ทำไมอ่ะ
Yeah, the goal was really well worked.
เพิ่งได้ 2ลูกเองเนี่ย
Look, the game is a constant search for space, and he found a pocket.
ทำเพื่อเนี่ย
จัง
2ลูกก็ 1,000 ทองแล้วนะครับมาโอ้ฟิปแฟบฟิปแฟบ
Neymar going
อยากจะดักวันทัดแต่ไม่กล้าเสี่ยง
steam ahead down the left flank.
ฟิปแฟบเหรอ
Gets a good foot in there.
แต่มุมมันอ่ะ
Goal kick.
ไม่ใช่แหละใคร
No, no, I stand corrected, it's a corner.
Goal kick goal kick goal kick อ้าวผู้ บรรยายบอก goal kick
Beckham, a regular corner taker.
goal kick no
Towering header!
เอาไม่ใช่ใครวิ่งหลบอ่ะเลวานวิ่งหลบทำไมอ่ะ <laughs> เมื่อกี้เลวานวิ่งหลบบอลทันที่บอลมันไม่เข้าแล้ว
ช่วงนี้บอทอาจจะAI อาจจะหน่อย ไป
Roberto.
เนี่ยมาตัวแบกแล้วนะทีมนั้นอ่ะ
นี่
เอ๋เทเทิร์นเหรอ
ไปต่อ
ครับเทิร์นเหรอ
Good spot, he's seen the run.
ครับ
วิ่งหรือ เดิน
Well, it looked promising for a moment, but
เดิน ไปแล้ว ครับ
it came to nothing.
คืนก่อน
เอาดิยิงดิ
Some really good
ยิงดิ
หาจังหวะ
ball movement.
ยิงดิ ยิงดิยิงดิยิงดิ
Nice ball, and he's in here.
เมื่อกี้เสียแล้วว่ะ
It'll be a corner.
ไม่เมื่อกี้ใครทำอะไรอ่ะ เมื่อกี้ไม่เข้าโคนไงอ่ะ
ฟรีร้องเพลง
So the fourth corner of the game.
ไม่ เฟยกำลังเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้
แล้วเฟกวน
Ono attempts a clearance.
ปั่น โอ้
Who's going to be first to this?
ศิวรัตน์ศิวรัตน์
ไม่อยากได้อย่างนี้ สมมติโดนแย่งอ่ะ
<laughs> ยัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก๋าเหรอ
Nakamura.
อันแน่
Now it's Romario.
โอ้ชิงได้นะเนี่ย
เฮ้ย
Played right into his path.
ชิงได้นะ เนี่ย เนมา ปานโลกนี้
Look at the space here.
จับบอลยาว
ขอแค่อย่าฟาว
Brazil have it back and they can go again.
เอ้า เบคแฮม อยากเปลี่ยนตัวเปลี่ยนไม่ได้
ตู
Looks for the
ม
ยิงอยาก
ยิงหรือส่งคืนอะ
That's off target.
แต่ฟินไม่ได้ 2ลูกนะย้ำอีก
Well, talking about playing into your opponent's hands, that kind of thing is not going to get them back into this game.
ทีหนึ่ง ผมว่าการ เคลื่อนที่มัน ก็พอ เล่นได้แต่ว่าค่าพลังมันโดน drop ลงไปเยอะมาก พ่อเปลี่ยนตัวได้ไหม ฮะ โอ้โหเอาตัวอะไรมาเนี่ย โอ้เปลี่ยนประตูแล้วกัน เปลี่ยนประตูเปลี่ยนประตู นี่ สารัตลงมา นักเตะไทยลงมาครับ2ตัวพอ ที่เหลือเหมือนเดิมสงสัยจะได้แค่2มั้งฟิน
Substitution for...
เราเป็นคนไม่ค่อยรีบเลยครับ
ขอบคุณ
แย่แล้ว
And the shot great shot!
เอาคืน 1ลูก
ทำเพื่ออะไรเนี่ย
นี่
Perfect placement, the one place the
มีตัวอะไรก็ ไม่รู้เกาะอยู่ที่
โอ้โหไอ้เฟ
keeper couldn't reach.
ซบุ๊กไม่ได้
Now that's what I call finishing.
แบบม่วง
The
เอาคืน
ทำเพื่ออะไรเนี่ย
Instinctively who was where and
ก็ แมงมุมไง
หนึ่งลูกครับโรมาริโอ
didn't need to waste any time laying things up. That's a cracking goal.
แมงมุม
โอ้ยเฟย์มากวนทำไมเนี่ยถือว่าไม่นัดเนาะเฟย์มากวน
แมว
เฟ
แมง
ยา
After 80 minutes,
เฟยอย่ากวนเขา
we have got ourselves a game
แมงมุ ม
เหลือ 10 นาทีอ่ะ10
here.
นาทีจะอ่อนให้
Well, they've given themselves a chance here, but now it's a
50%
เห็นให้เห็นโทรศัพท์
case of getting the balance right between attack and defence, and
อ่ะอ่อนให้ 50% นะ
ให้ เห็นโทรศัพท์
that's not easy.
โอ้อย่าโชว์เยอะอย่าโชว์เยอะ
Turns and goes back.
เอาเดอะบอยยิงนาทีเดอะบอยไม่ยิงอีกบอกว่าง่ายเกินไปครับเอาต้องเอาลูกยากๆเดอะบอยไม่ยิงฮาคิมิยิงไม่ยิงอีกเหรอ
โอ้
อย่างนี้ต้องเอาคืนหมด
There's a real appetite from them to finally put this game to bed, but will they?
เลยอย่างนี้ต้องเอาคืนหมดเลย กระชากไป
อย่าพลาดอีกนะ จับบอลก่อนเลย
เอ๊ะ อย่ามาเขย่ามือ
น่า
Doesn't get the pass he's looking for.
โอ้
Made to a promising move.
เฮ้ย อย่าดีน้อง
เฟไม่เอาลูกไม่เอา
Beckham.
ไม่เอา
มาไอ้เฟย์เอาเปิดทันเฉยไม่ยิงวะ
เอา เอาเอาเอา อะไรวะ
ได้เฉย
อะไรอ่ะ เอาคืนมา1ลูกครับ
เป็นไงได้ค่ะ1,000เกิดก็เอ้ยพูดอะไรวะ ได้1,000กลับแล้วจะขัดพี่ทำไมเนี่ย เฮ้ย
เฟ
ทำไม
อย่าแสบสิเราอ่ะ อย่าแสบ เดี๋ยวคลิปต่อไปให้เฟแข่งกับฟิน
No.
Two up and very little time left.
เอ้า
Surely this is it.
แล้ว
Well, I think if they're going to have any hope from here now,
ซิโก้เล่นเป็นแบ็คเห รอ เพิ่งสังเกตนะเนี่ย
steering these lads
<laughs> เอา บอลมัน
ทีมชุดนี้ให้ฟินจัดให้มานะครับเนี่ย
Four extra minutes added on.
<laughs>
สารัตโยก เอาฮาแลนด์ไอ้ ลูกอ่ะ
Defenders on the back foot.
เลวันตุ้ม
เย้1,500ครับเอามันจะมีแพ็ค1,500ป่ะ
ฮะ
มีแพ็ค1,500ป่ะ
ไม่รู้
That settles it.
Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count.
จะกวนเขาที่ เราอะ
A very tasty combination.
ตุ้ม เป็นภารกิจโบนัสเป็นภารกิจโบนัส
His second of the game and an eye now for the hat-trick.
เดี๋ยวก็จะมา น้อยใจพ่ออีกพ่อแบบ โอ้ไม่อ่อนให้ไม่อะไรให้
ไม่น้อยใจหรอก
จริงเหรองั้นเอา
แอบเติมเอง
Starting to look like a
คืนลูกนะ
แอบเติมเอง
done deal now.
งั้นเอาลูกคืน นะ
เฮ้ยอย่า
No doubt as to who has the momentum here now.
เอาลูก คืนนะ
The only doubt is how many
เดี๋ยวสไลด์เลย
เอาคืนลูกนึงนะเปิดเข้าไป
is coming.
There's the ball in.
เคลียร์ เคลียร์ 2-2เท่ากับ1,500 หมอง
Logart clears. And that's it. Well, the scoreline doesn't tell the whole story.
4-1 ครับผม ก็
They were outclassed in every possible way.
ห่าง3 ลูกได้ 1,500
Your reflections then, Jim.
Brazil were always up against it, Peter, and
ถือว่าเล่น ได้อยู่นะเล่นได้ อยู่การเคลื่อนที่
โอ้โห
again we expected a gulf and not just a gap
ดูเรตติ้งครับ
ได้อยู่แต่ว่า
between the teams, and it happened.
ค่าพลังนักเตะ drop ลงไปเยอะมากนะครับ
So thank you,
เล่นแล้วรู้ชัดเจนเลยว่า
Jim, for joining me.
เวลาจังหวะวิ่งแข่งหรืออะไรพวกนี้นะ
That brings us to the end of our coverage.
กูกัดยิงพ่อห้านะ
So from us both, a
ยิง ค่อนข้างเบา
ยิงเข้ากรอบ 3เลยนะ
very good evening.
ก็พอเล่นได้อะทำตามภารกิจครับเดี๋ยวเติมให้ฟิน 1,100 1,200เอานี้800ก่อน
กินข้าว เดี๋ยวล็อก กระจาย
เอาไป
ขอบคุณครับพ่อ
800โอเค
840บวก350
ลองบวกดิ เรียบร้อยเป็นเท่าไหร่สองแพ็คอะ
ของพ่อ 1,190
ฮะ
ขอบคุณพ่อเอ้ยขอบคุณครับพ่อ
1,190ใช่ไหม ขาดเท่าไหร่
ขาดอีกเท่าไหร่วะขาดอีก
300
310
310ติดไว้ก่อนได้ไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวมีภารกิจเพิ่ม
เอ้า
ติดตามคลิปต่อไปครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง Flintzaghi Channel นะครับกดติดตามด้วยติดตามช่อง Fayenaka Game ด้วย
ไม่
โอ้ย
ติดตามช่อง bomzaghi4 ด้วยนะครับครอบครัวหัววุ่นวายของเราพวกนี้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดี